เล่นลูกกลิ้งแล้วทำให้มีซิกแพคจริงหรือเปล่าคะหรือว่าเราเล่นลูกกลิ้งแล้วเราสามารถแข็งแรงขึ้นได้หรือเปล่านะคะวันนี้ป๊อปจะมาอธิบายคอนเทนต์นี้ให้ฟังนะคะก่อนอื่นนะคะมีลูกเพจถามมาว่าคุณครูคะเราอยากจะมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ปูดขึ้นหรือว่าเราเล่นลูกกลิ้งเนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เราสามารถมีกล้ามท้องขึ้นได้ไหมคะดังนั้นนะคะคำตอบนี้ต้องบอกเลยว่านะคะมีทั้งสองอย่างคือเราสามารถมีกล้ามท้องขึ้นได้นะคะถ้าเราควบคุมอาหารดีด้วยนะคะแน่นอนว่าการออกกำลังกายไม่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรไม่ว่าเราจะออกกำลังกายในท่าไหนๆนะคะดังนั้นถ้าเราสมมติว่าเราควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยแน่นอนว่าเราจะสามารถมีกล้ามท้องได้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะถามคุณครูพิมพ์เลยค่ะว่าครูพิมพ์เล่นลูกกลิ้งไหม
ไม่ได้เล่นเลยค่ะ นี่เพิ่งซื้อมาเพิ่งของเพิ่งมาส่งแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนเลยนะคะ
ดังนั้นนะคะนี่คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยครูพิมพ์ไม่ได้เล่นลูกกลิ้งนะคะแต่ว่าเราเพิ่งซื้อมาเพราะว่าเราอยากจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะดังนั้นครูพิมพ์ก็สามารถมีกล้ามท้องได้ป๊อปก็สามารถมีกล้ามท้องได้แต่ว่าเราแค่ควบคุมอาหารด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่โอเคคะคุณครูคะถ้าเราอยากจะออกกำลังกายด้วยท่าลูกกลิ้งเนี่ยค่ะเราจะสามารถฝึกยังไงได้บ้างคะวันนี้ป๊อปจะมาแนะนำนะคะก่อนอื่นเลยคือลูกกลิ้งเนี่ยค่ะมันจะยากตรงที่เราต้องไถไปด้านหน้าถูกไหมคะจังหวะนี้นะคะแน่นอนว่าทั้งกล้ามเนื้อแกนกลางของเรานะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่หลังแขนนะคะบ่าของเราแกนกลางของเราทั้งหมดเลยนะคะจะต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายจังหวะที่เราดันไปแล้วฟืบ ถ้าเราเกร็งอะไรไม่ได้เลยนะคะแน่นอนว่าบางคนปวดบ่าเพราะว่าบ่าเรายกบ้างนะคะหรือว่าเราไปฟอร์มสวยๆเลยฟอร์มสวยๆเลยค่ะแต่ว่าเราใช้การยกบ่าขึ้น แน่นอนว่าเราไม่มีการกดบ่าลงก็จะทำให้เราปวดบ่าได้ดังนั้นนะคะถ้าใครเป็นแบบนี้ไถไปแล้วรู้สึกว่าปวดบ่าไม่พอแถมยังเกร็งคอจนเส้นเลือดขึ้นทำให้เราเจ็บเส้นคอขึ้นไปนะคะดังนั้นอันนี้อันตรายมากๆแล้วก็ข้อที่2เลยคือข้อผิดพลาดนะคะดันไปแล้วหลังแอ่น นะคะคือดันไปข้างหน้าเลยนะคะแต่ว่าหลังเราแอ่นขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะทำให้เราบาดเจ็บได้ดังนั้นแค่ครูพิมพ์สาธิตก็จะ
ก็ปวดหลังแล้วค่ะ
ถูกต้องนะคะนี่คือข้อผิดพลาดหลักๆของการเล่นท่าลูกกลิ้งเลยนะคะดังนั้นวิธีง่ายๆเลยคือเราอาจจะเซตจากการที่เรา ไถไปค่อยๆไปก็ได้ค่ะไม่ต้องไปไกลไปถ่ายๆไปแค่นี้พอแล้วก็พยายามล็อกบ่ากดบ่าไว้นะคะบ่าไม่ยกตามนะคะล็อกค้างไว้แล้วก็กลับมา ดังนั้นจังหวะที่เราไปค่ะนะคะเราอาจไม่ต้องว่าโอเคฉันไปถึงไกลๆเลยฉันถึงจะแข็งแรงนะคะดังนั้นให้ไปในระดับที่ตัวเองสามารถคุมฟอร์มได้กดบ่าได้นะคะเกร็งท้องได้ นะคะแล้วก็ถอยกลับมา พอแข็งแรงขึ้นแล้วเราค่อยๆไถไปด้านหน้าได้ ตามความแข็งแรงของตัวเองแล้วกลับมา นะคะ ดังนั้นถามว่าคุณครูคะทำไมบ่าเรามันต้องยก ดังนั้นนะคะ ประสบการณ์ตรงจากบ๊อบนะคะ ป๊อบจะเล่นท่านี้กับ gym ball นะคะ ดังนั้นป๊อบจะใช้ gym ball ในการฝึก ครูพิมพ์ก็ใช้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เราดันไปแล้วค่ะ แน่นอนว่าเราดันไปได้ แต่ว่าถ้าฟอร์มเราไม่ถูกก็ใช่ว่าเราจะแข็งแรง เพราะว่าบ่ามันยก บ่ามันยก เพราะว่ากล้ามเนื้อของเรามันเหมือนการเอาตัวรอดค่ะ เราไปได้ก็จริง แต่ว่ามันก็จะ adapt ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเพื่อให้ตัวเองสามารถไปได้ ดังนั้นบ่าเรายกนะคะ หนอกตรงบ่าเราปูดขึ้นนะคะ ดังนั้นเราไม่ได้เกร็งท้องเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะนะคะ เราพยายามเข้าใจด้วยว่าบางคนที่ไม่เล่นลูกกลิ้งก็สามารถมีกล้ามท้องได้ หรือว่าบางคนที่เล่นลูกกลิ้งก็สามารถมีกล้ามท้องได้ ดังนั้นนะคะ เป้าหมายคือจุดประสงค์คือเราต้องดูแลเรื่องอาหารควบคู่กันไปด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าโอเคคุณครูคะ ถ้าเราไม่มีลูกกลิ้งล่ะ เราจะสามารถฝึกกล้ามเนื้อมัดที่เดียวกันกับลูกกลิ้งได้ยังไงคะ แน่นอนว่าคอนเทนต์ที่แล้วป๊อปกับพิมพ์ได้แนะนำท่า straight arm plank ไปแล้วนะคะ อาจจะเริ่มเป็น kneeling straight arm plank ก่อนก็ได้นะคะ ถ้า kneeling straight arm plank นะคะ เราจะม้วนสะโพก แพ็กสะบัก ท่านี้ค่ะ หลังแขนฝ่ามือนะคะ แล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อสะบักหัวไหล่ของเราเขาต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคง ดังนั้นแกนกลางของเราก็จะทำงานเยอะขึ้น ไม่ต่างอะไรจากลูกกลิ้งเลยนะคะ ดังนั้นท่านี้ง่ายกว่าท่าลูกกลิ้งด้วยซ้ำไปนะคะ ลูกกลิ้งเราถ่ายไป อันนี้เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เพราะว่าแกนกลางมันต้องใช้แกนกลางเยอะมาก ดังนั้นการทำท่านี้มันจะช่วยให้เราสามารถค่อยๆแข็งแรงขึ้น พอเราแข็งแรงขึ้นปุ๊บ เราก็ค่อยขยับแขนไปด้านหน้า แค่นี้เองค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีลูกกลิ้งสามารถฝึกแบบนี้ได้เลยนะคะ ท่านี้เราจะฝึกจังหวะที่เราเหยียดไปนะคะ ดังนั้นลูกกลิ้งมันจะต้องมีจังหวะที่เราถอยเข้ามา กับจังหวะที่เราดันออกไปนะคะ ดังนั้นถ้ามองดีๆนะคะ มันคือท่าเดียวกันเลย แต่ว่าเราฝึกแค่จังหวะที่เราเหยียดแขนนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถามครูพิมพ์ว่าครูพิมพ์ไม่เล่นลูกกลิ้งสามารถมีกล้ามท้องได้ไหม
สามารถมีได้แน่นอนนะคะด้วยการฝึกแกนกลางลำตัวในท่าอื่นๆก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมควบคุมการทานไม่ใช่ว่าการกินน้อยนะคะ แต่หมายถึงว่ากินแคลอรี่ แล้วก็สารอาหารที่มันเหมาะสมกับร่างกายนะคะ
แต่สำหรับคนที่โอเคอยากฝึกจริงๆก็สามารถไปซื้อได้แล้วก็ค่อยๆฝึกเป็นทีละ step ไปนะคะ ดังนั้นคอนเทนต์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ